อนุรุตนี่ในสมัยชาติก่อน ชอบทำบุญด้วยแสงไฟ อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายบูชาเทียนเข้าพรรษานี่แหละ บูชาเทียนเข้าพรรษาบ้างช่วยในกระแสไฟฟ้าบ้าง ช่วยน้ำมันตะเกียงบ้างอย่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องให้เกิดแสงไฟเกิดแสงสว่างขึ้น พระอนุรุตชอบทำอย่างนี้ ทุกวาระถึงปี ที่เวลาเข้าพรรษาก็นำเทียนเข้าพรรษาไปถวายตามวัด เพราะละหลายหลายวัดเป็นการบูชาให้แสงสว่าง ฉะนั้นมาชาติหลังที่สุดด้วยอานิสงส์ถวายเทียนเข้าพรรษาแสงแสงแสงไฟ จึงได้ทิพยานเป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทุกองค์ พระอนุรุทธท่านถวายไฟในพระศาสนา ไม่ไฟเผาวัดนะ แต่ถวายมากไม่เอานะ พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวเทียนมันเล็กไปเอาไฟเผาวัดจะดีกว่ามันสว่างดีไม่ได้ลงนรก ถวายไฟในพุทธศาสนาต่อไปได้ตาทิพย์ ได้มีจิตเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพยญาณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอนุรุตนี่ก็อาศัยการถวายไฟ มีความเป็นทิพย์ในจิตมาก เป็นพระอินทร์บ่อยที่สุด ในระหว่างที่ยังไม่ถึงชาติสุดท้ายเป็นพระอินทร์หลายครั้ง นี่เพราะบุญบารมีการถวายไฟในพุทธศาสนา